สวัสดีค่ะคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือล่าสุด ไปรับชมกันเลย ลักษณะอากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำวันศุกร์ที่วันที่ 9 สิงหาคม 2567 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยอ่าวไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนคร นครพนมชัยภูมินครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-36 องศาเซลเซียส เรดาร์ฝนล่าสุดตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนอง กำลังอ่อนถึงปานกลาง อยู่ที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ และประเทศลาว ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ